มุมหนึ่งมะฮอกกานีอีกมุมหนึ่งสะเดาอีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็นน้อยหน่า แล้วตรงกลางเป็นกล้วยแล้วข้างล่างเนี่ยแบบนี้เลยมีพริกมีอะไรเต็มไปหมดเลย ก็เลี้ยงผมมาจนห้าปีนี้ เข้าใจนะครับแต่ว่าทั้งหมดที่ผมทำมาเนี่ยจะไปวัดผลทำ เค พี ไอ แข่งกับเกษตรกรที่ทำขายส่งออกต่างประเทศอะไรเนี้ยเราจะคุยกันนะครับเพราะนี้เราทำกสิกรรมธรรมชาติเพื่อให้สี่พอเราสมบูรณ์ โอเคไหมครับเราต้องทำงานน้อยแล้วก็ได้ผลเยอะที่สุดอย่างเงี้ยกล้วยหมดแล้วใช่ปะ
มีอีกครับ
นุ่น
ก็เริ่มเลย
นุ่นไม่เป็นไรถ้าปลูกไปแล้วไม่ต้องรื้อครับขุดข้างๆแล้วปลูกกล้วยครับ นั่นแหละอ๋อเนี่ยคุณเหมียวดู อันนี้เป็นมหากล้วยเลยเพราะกล้วยก้อนนี้จะออกมาทีเดียวประมาณเจ็ดแปดหน่อ
เอาลงไหน ทำ
ไอ้ไอ้นี้กล้วยแล้วใช่ไหม ถางหญ้าตรงนี้ดีกว่า เราจะได้มีกล้วยสามกอ อ่าวันนี้เราปลูกกล้วยตรงนี้ครับ ถากหญ้าเลยครับเวลาปลูกกล้วยเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้กลับไปทำอะไรก็จะกล้วยๆนะครับ
ที่ได้อย่างนี้ปลูกได้เหรอ
ปลูกได้ครับผมจะบอกให้นะ กล้วยที่ออกเครือแล้ว ตัดเสร็จปุ๊บเขาบอกปลูกไม่ได้แล้วใช่ไหมตายใช่ไหมผมขุดทันที แล้วมันมีตาอยู่รอบๆอ่ะแล้วเพื่อนๆจะเชื่อว่ามันตายใช่ไหมใช่ผมผ่าเลยมีสี่ตาก็ผ่าสี่มีแปดตาก็ผ่าแปดแล้วไปฝังเลยเกิดเป็นกอใหม่ตกลงว่ามันออกเครือแล้วมันตายไหม เข้าใจผมยังบางทีเราเชื่อเชื่อสิ่งที่มาแต่เราไม่เคยพิสูจน์อะไรเลยอ่าแต่ผมทำอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าใช้ได้ฉะนั้นอย่างเงี้ยมาผ่าเป็นตาตาตาปลูกได้หลายกอเลยครับ ครับพี่เอาเลยจัดเลย รบกวนด้านหน้าหลบหน่อยนะครับหน้าจอบเพื่อความปลอดภัยสูงสุด จอบมีโอกาสหลุดได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีต้นพวกนี้ที่เหลือเดี๋ยวเอาลงหมดเลย
ตาคือเดี๋ยวมันจะโผล่มาอยู่ในหน่อมันก็จะเป็นมันจะขึ้นมาเป็นหน่อ
อันนี้เราจะปลูกให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวจะ เอาใบไม้กับฟางแถวนี้มาเตรียมห่มดินถ้าท่านใดว่างก็เตรียมใบไม้เตรียมอะไรไว้ก็ได้ครับใบไม้อยู่หลังคุณเหมียวมีฟางมี เราจะมาห่มดินกัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ท่านใดว่างอยู่ก็เตรียมเตรียมใบไม้เลยค่ะ
อาทิตย์หน้า อาทิตย์เนี้ยเราจะปลูกแล้วก็ห่มดินอาทิตย์หน้าเราจะมาห่มดินกันไอ้โทษเราจะมาแห้งชามน้ำชามกัน
คืออะไรคะคือใส่ปุ๋ย
แห้งชามน้ำชามก็คือจะใช้ปุ๋ยหมักหรือมูลสัตว์เนี่ยมาโรยแล้วก็เอาน้ำหมักสมุนไพรรสจืดนะครับมาโรยเอ้ยมาราดอีกที
ค่ะ
เป็นการลดน้ำและใส่สมุนไพรรสจืดไปด้วยโอ
อ่าพี่บัตรในระหว่างนี้ค่ะระหว่างที่เขาขุดไปเขาเตรียมใบไม้ใบหญ้าไปขอทวนอีกทีการปรุงดินการทำน้ำหมักมีสัดส่วนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับ ก็ทำน้ำหมักสมุนไพรรสจืดเนี่ย
ค่ะน้ำหมักก่อนค่ะ
ใช้ใบอะไรได้จืดๆเช่นตำลึง
ค่ะ
หยวกกล้วยใช้ผสมกันก็ได้ใบตำลึงใบอ่อมแซบอย่างเงี้ยครับอ่าที่มันไม่เผ็ดร้อนไม่ไม่ขมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นจืดเสร็จแล้วก็หั่นก็ได้หรือใส่เพียวๆก็ได้แต่หั่นมันก็จะทำให้งานการย่อยง่ายขึ้น
ค่ะ
สามส่วนน้ำตาลหนึ่งส่วน นะครับแล้วก็น้ำสิบลิตรครับแล้วก็หมั่นคนมัน
ค่ะ
สามสี่ วันคนที
ค่ะ
แต่จริงๆคนสอง
ทิ้งไว้ประมาณสามเดือน
สามเดือนครับบางอย่างพอมันคนสักสองสามรอบอ่ะไม่ต้องคนแล้วเพราะมันจะมิดท่วมตลอดเวลาจนสามเดือนก็เอามาใช้แต่จริงๆแล้วผมจะเช็คอะถ้าสี่สิบห้าวันแล้วมันแหมเหม็นเปรี้ยวดีจังเลยหอมเปรี้ยวอะหอมเปรี้ยวไม่ใช่เหม็นเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ผมก็ใช้เลย ใช้เลยครับคือผมจะไม่ค่อยติดกับวันเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
โดยกติกามักจะหกสิบเก้าสิบวันโดยประมาณ
ประมาณ ค่ะ
แต่ร้อยวันนะชัวร์ๆแต่ร้อยวันผมรอไม่ค่อยไหวอะ
ค่ะ
<laughs>
อ่ะอันนั้นคือ น้ำหมัก
อ่าแจ่มเลยแจ่มเลย เนี่ยครับเดี๋ยวพออาทิตย์หน้าเรามา ปลูกเพิ่มนะปลูกเพิ่มเสร็จปุ๊บเราจะมาแห้งชามน้ำชามกัน แล้วก็ผมจะเอาตะไคร้ นะครับเอาข่าเอาขิงเอากระชายอย่างเงี้ยมาปลูก
อาทิตย์ถัดไปนะคะอ่า
อาทิตย์ถัดไป
ค่ะ
ครั้งหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวให้คุณเหมียวนัดอีกทีก็ได้
เพราะเดี๋ยว ครั้งค่ะครั้งหน้านั่นเดี๋ยวจะมีเป็นการทำเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
อ่าแต่อย่างที่บอกคุณเหมียวบางทีบางทีเพื่อนๆที่พร้อมมานัดกันแบบนอกรอบโดยไม่มีไลฟ์สดไม่มีเวิร์กช็อปก็ได้
อ่าค่ะ ค่ะ
อ่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมาแล้วอะไรที่เตรียมมาได้ก็ทำมาแล้วเดี๋ยวเรา เอาเป็นว่านัดไว้เลยก็ได้
อันนี้ก็อันนี้เป็นการห่มดินนะคะ
ใช่เนี่ย
ห่มดินเพื่อเก็บรักษาความชุ่มชื้นในดินใช่ไหมคะพี่บาท
เก็บความชุ่มชื้นให้ดินยังไม่พอยังเก็บอาหารพืชไม่ให้แดดทำลาย
อ่าค่ะโดยใช้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ใช้แบบสิ่งที่มี
สิ่งที่มี
อ่าไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อฟางเพราะเรามีใบไม้อยู่ เนี่ยอันนี้เป็นใบอะไรทราบไหมครับนี่คุณเหมียวลองส่องดูอันนี้เขาเรียกว่าจันกระพี้จันที่จันปกติแล้วกระพี้นี่คืออะไรกระพี้ส่วนที่ต่อจากเปลือกแต่ต้นนี้มันเป็นต้นที่ชาตินี้มันจะไม่มีแก่นอีกเลยเป็นไม้ที่ไร้สกุลแก่น หมายความว่าปกติไม้มันจะมีแก่นมีกระพี้ มีมีผิวใช่ป่ะมีเปลือกอ่ะแต่อันเนี้ยมันจะมีเฉพาะเปลือกแล้วก็กระพี้ทั้งต้นเลยไม่มีแก่นเป็นไม้ไม้อ่อน และนี่ใบเขาร่วงออกมาและแห้งแล้วเพื่อนๆเขาก็เลยไปเอามาปลูกอย่างเงี้ยครับ มะละกอก็ปลูกได้ฉะนั้นมะละกอเนี่ยมันอยู่ห่างๆกันก็ได้ครับไม่หมายถึงว่าอยู่คนละฝั่งเนี่ยได้ไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะพี่กล้วยมันขึ้นมันจะดันไหมพอมันเป็นกอใหญ่ๆแล้วข้างๆนี่มันจะโดนดัน
ค่อยว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตครับ
เป็นเป็นที่บ้านปลูกแล้วมันจะแน่นมากเลย
เราต้องตัดสางครับกล้วยโดยปกติมันต้องมีการตัดสางครับให้เหลือแค่สามต้นครับ
อ๋อ
โดยธรรมชาติกล้วยต้องตัดสาง
นี่แน่นเต็มเต็มแน่นเอียดไป
ครับทีนี้ผมมีเมล็ดข้าวโพดอ่ะสนใจไหมปลูกลงไปด้วยในนี้แล้วจะดูที่เราได้กินข้าวโพดข้างๆต้นกล้วยเอาไหมสักครู่เดี๋ยวไปเอามาไอ้นี่ลงเลยนะครับบัวบก
เนี่ยตอนนี้เราก็มีการปลูกทั้งกล้วยนะฟ้าทะลายโจร watercress นะมะละกอ นะ ผสมผสานกันอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็หลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยก็ นำเศษใบไม้ไปหญ้านะมาห่มดินค่ะเพื่อเก็บความชุ่มชื้นในดิน แล้วก็เนี่ยค่ะรดน้ำ ตรงนี้พอดีที่นี่เรามีแกลบอยู่ด้วยนะเขาก็นำมาใช้ผสม ลงไปด้วย แกลบนี้ตั้งแต่สมัยตอนที่เรามาใช้เป็นส่วนผสมในการทำบ้านดิน นะตรงนี้ค่ะ ก็ยังมีเก็บอยู่ก็เลยนำมาส่วนผสมในการปรุงดินเข้าไปด้วย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงหน้าบ้านดินนะคะร้านกาแฟที่ฐานน้ำพระรามเก้านะคะ ท่านใดที่เข้ามาที่นี่ก็สามารถมาแวะดูได้นะกับเวิร์กช็อปที่เราทำกันไปวันนี้นะว่าเอ๊ะกล้วยโตขึ้นดีไหมสิ่งต่างๆที่เราปลูกกัน ช่วยกัน ในวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะมันปลูกรวมๆผสมผสมกันตรงนี้จะดีเหรออ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในบริเวณเดียวกันของฐานธรรมพระรามเก้าเนี่ยค่ะก็จะมีปลูกพืชผักอะไรอยู่หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นอัญชันเนยตำลึงซึ่งขึ้นอยู่เยอะมากนะเพราะว่าเขาแตกตัวเขาขยายพันธุ์ได้ดีอยู่แล้วนะก็มันก็จะเลื้อยปกคลุมทั่วไปหมดอันนี้มันอาจจะเกินความต้องการไปเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเคลียร์พื้นที่เพื่อปลูกอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมเป็นการปลูกแบบผสมผสานในที่ที่เดียวกันนี้นะคะเพื่อให้เราได้ใช้ประโยชน์ของพื้นที่ได้เต็มที่แล้วก็จะได้เป็นพืชผักผลไม้ต่างๆที่ตามที่เราต้องการนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะขึ้นได้ดีไหมยังไงกับดินที่เราได้เคยปรุงดินกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็จะเห็นได้เลยความสมบูรณ์ของดินที่ว่ามีไส้เดือนเอ่ยมีแมลงอะไรต่างๆนะ หม่อนก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนี้นะเป็นซุ้มหม่อนที่อยู่ด้านหน้าที่เราเคยพาชมตลาดนะก็ให้เห็นบรรยากาศของซุ้มหม่อน
แช่น้ำแล้วเรียบร้อย เริ่มงอกแล้วด้วย แต่ว่าไม่รู้มันอยู่ไหน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อย
ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนี้เลย
ใช่อ่ะโอเคคุณเหมียวเสร็จละ
ค่ะ
ไอ้นี้
อันนี้คือเมื่อกี้พี่บัตรหายไปไหนมาฮะ
ผมไปหาเมล็ดข้าวโพดที่เตรียมมา
เอาไปเอา เมล็ดข้าวโพดได้ไหมคะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอแหมหายไปนานเลยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไว้รอบหน้า
แช่น้ำมาอย่างดีเลย
เหรอค่ะ
ใช่กะว่าจะมีข้าวโพดอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าหน้าได้
รอบหน้ารอบหน้า
งั้นอันนี้โอเคเราโหเรียบร้อยวันนี้พาทำกันหลายอย่างเลยทั้งในเรื่องของการปรุงดิน
ใช่ครับ ใช่
การทำน้ำหมักสมุนไพรรสจืดแล้วก็นี่ก็
จ้ะ
ลงมือจริงกันเลยนะใครที่ไม่เคยจับจอบใครที่ไม่เคยได้แบบอ่ะการห่มดินคือแบบนี้เหรออ่าเนี่ยแหละค่ะคือการห่มดินที่ว่าคือการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช ใช่ไหมคะพี่บัตรอ่าเดี๋ยวเราวันนี้ครบถ้วนกันไปพี่บัตรมีอะไรเสริมมีอะไรปิดท้ายไหมคะ
ใช่ครับ แค่ปลูกครับ
ค่ะ
ปลูกปลูกให้มากจะมีกินมากครับ แค่นี้เอง ปลูกให้มากทำให้มากแล้วข้อสงสัยที่เรามีอยู่ในใจมันจะหายไป
อืม ค่ะ
ครับ ปลูกให้มากทำให้มาก เหมือนที่พระท่านจะชอบพูดว่า ใช่ไหมครับทำให้มากเจริญให้มาก
เดี๋ยวไว้ที่หน้าเลยพี่
ไม่ต้องเอาบาลีเนาะ <laughs> ภาวิโตพลีกโตเอาก็ได้เอาใหม่
อันนี้เดี๋ยวเอาที่เหลือ
ค่ะ
ก็ได้อย่างเงี้ย
อ่าเพราะฉะนั้น
ทำให้มากทำให้มากๆวันปัญหามันจะหายไปเองนะครับ
อืม เจอให้มากเราจะได้ยิ่งเข้าใจมันให้มากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่เหมือนเนี้ยขุดไปปุ๊บเนี่ยคนคนขุดเนี่ยเขาจะรู้ว่าเฮ้ยดินดีอ่ะคือไม่ต้องผมไม่ต้องบอกก็รู้ว่าดินดีใช่ไหมอ่า อย่างเงี้ยมันจะเป็น feeling
รู้สึกยังไงบ้างคะว่าแบบปกติเคยไปขุดที่อื่นๆเนาะมันจะแข็งจะอะไรไหมอย่างนี้เป็นตรงนี้เป็นไง
แข็งมากครับที่อื่นนี้มือสั่น
มือสั่น
ที่นี่นุ่มมาก
ไม่ใช่ ชุดก่อนชุดก่อน แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาแต่งแล้วก็ดูแลทำให้เขาออกลูกดกๆอ่า
กล้วย เอากล้วยนำ
ค่ะ
ปลูกเลยครับ โอเคคุณเหมียวก็
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาปิดจบกันอ่าฝากทิ้งท้ายค่ะพี่บัตรยังไงนะทำให้มากเจริญให้มากใช่ไหมคะ
จ้ะ เดี๋ยวเปิดก่อน
ได้เอาเลยเอาเลยก็คือสรุปทิ้งท้ายของผมนะขออนุญาตเปิดเปิดทุกอย่างเลยเปิดแว่นด้วยเวลาจะทำของกินน่ะอยากกินอะไรให้ปลูกไปเลยครับอย่ากังวลโดยเฉพาะผักพื้นบ้านเอ่อเหมือนเหมือนตรงเนี้ยจะมีทั้งว่านหางจระเข้มะรุมมะละกออยู่ในชิดกันประมาณคืบสองคืบแล้วก็โสมเงี้ยแล้วเดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นเองเราจะรู้เองว่าอ๋อโสมเนี่ยมันใหญ่เริ่มบังเขาแล้วนะเราจะตัดแต่งให้เขาออกใหม่เพื่อจะได้กินยอดแล้วก็เอาลำต้นน่ะไปขยายข้างๆเราก็จะมีเปลงของโสมไทยกินเยอะขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้ความยุ่งยากในการจัดการเลยเห็นภาพไหมครับนะนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าทำมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีกินเอง เนี่ยเห็นไหมเหยียบกันง่ายๆแบบนี้เลยปลูกกล้วยแล้วกล้วยเนี่ยผมแบบไม่อยากให้มันมีลำต้นมาให้เกะกะก็เลยปลูกเอาตัดมาสั้นๆเลยนะให้เขาแตกหน่อใหม่เพราะว่าต้นนี้คือเป็นต้นเอาแค่หน่อเราไม่เอากล้วยเราไม่อยากให้เขาโตในนี้ละเราอยากให้เขาแตกหน่อใหม่แต่ถ้าเขาจะโตเราก็ไม่ว่าเพราะต้นนี้มันเป็นต้นที่ยังโตได้ อย่างเงี้ยครับแล้วขนส่งง่ายเวลาตัดอย่างเงี้ยอ่าฉะนั้นสรุปแล้วทำเยอะๆเดี๋ยวมีกินเองครับคุณเหมียว
โอเคถ้างั้นวันนี้เราไปจบกันดีกว่าขอบคุณพี่สมบัติมากพาทำกันหลายอย่างเลยสำหรับคนที่ต้องการอยากปลูกอยากพึ่งพาตัวเอง
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
อยากสร้างอาหารกินเองได้จริงๆนะนี่แหละค่ะที่เราพาชวนทำกันนะไม่ได้ไม่ได้เก่งกันมาจากไหนเกิดจากการลงมือทำกันเยอะๆเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นชี้ชวนเชิญชวนกันลงมือทำ
ครับ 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 คุณนิดนึง นิดนึง ได้เหงื่อไหม เหมือนไปฟิตเนสไหม
ขณะเดียวกันใช่เราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
ได้เหงื่อไหมครับอันนี้ถามสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อเป็นไงครับปลูกง่ายไหมลูกปลูกง่ายไหม เออทำง่ายๆใช่ไหมไม่ร้อนด้วยใช่ไหมเออร้อน
อันนี้เน้นเน้นกินเงาะมากกว่ามาลงมือปลูกด้วย
<laughs> โอเค อ่าเงาะไปกินต่อเลยโอเคสวัสดีทุกท่านทางบ้านสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
อ่า โอเคขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเชิญชวนไปลงมือทำด้วยกันนะโอเค
เป็นไงครับง่ายไหมวันนี้
ไปเจอกันไปขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ
ง่ายไหม ง่ายเนาะ